คุณเคยสังเกตเมล็ดเล็กๆ สีดำและสีขาวที่โรยอยู่บนอาหารจานโปรดของคุณไหมคะ งา Sesame ไม่ได้เป็นแค่เครื่องเทศเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติมันๆ แต่คือสุดยอดธัญพืชที่ซ่อนคุณค่าไว้เต็มเมล็ด โดยเฉพาะงาดำที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอาหารอายุวัฒนะ เพราะอุดมไปด้วยแคลเซียมที่มากกว่านมวัวหลายเท่า และยังมีสารมหัศจรรย์อย่าง Sesame ที่ช่วยในการบำรุงกระดูกและข้อต่อได้อย่างน่าทึ่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของเมล็ดงา ที่จะช่วยให้คุณมีกระดูกที่แข็งแรง ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และสุขภาพดีจากภายในค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว World Ingredient Library ทุกคน Channel ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกอณูของวัตถุดิบชั้นเลิศรอบโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงวัตถุดิบที่ใช้คู่กันกับอาหารคาวหวานมานับพันปี นั่นก็คือ งาค่ะ เราจะโฟกัสไปที่งาดำซึ่งมีแคลเซียมสูงลิ่วและสาร Sesame ที่เป็นเอกลักษณ์ เราจะมาดูกันว่าสารสำคัญเหล่านี้มีกลไกอย่างไรในการช่วยลดการอักเสบและฟื้นฟูข้อต่อสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดเมื่อยได้อย่างไร และทำไมงาถึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ผิวพรรณที่อ่อนเยาว์และผมที่ดกดำเงางาม ถ้าพร้อมแล้วมาเปิดตำนานเมล็ดจิ๋วแต่แจ๋วนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะ งาเป็นพืชที่มีประวัติยาวนานที่สุดชนิดหนึ่งในโลกค่ะ ถิ่นกำเนิด งาเชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาและอนุทวีปอินเดีย โดยมีการปลูกและใช้ประโยชน์มาตั้งแต่ประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล ชื่อเรียก ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Sesamum indicum การใช้ในอดีต อารยธรรมโบราณหลายแห่ง เช่น อียิปต์ บาบิโลน และอินเดีย ใช้น้ำมันงาเพื่อทำอาหาร เป็นยา และใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา โดยเฉพาะในวัฒนธรรมอินเดีย เชื่อว่างาเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะ และอายุที่ยืนยาว งา เป็นพืชน้ำมันที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง ผลิตภัณฑ์หลัก ผลิตภัณฑ์จากงาที่มีการซื้อขายมากที่สุดคือน้ำมันงา ซึ่งมีกลิ่นหอมและมีคุณสมบัติทนต่อการเหม็นหืนได้ดี ประเภทของงา งาหลักๆที่ใช้ในการค้ามี 3 ชนิด คืองาขาว White Sesame มีโปรตีนและไขมันดีสูง นิยมใช้ทำขนม เช่น ทาฮินี่ และโรยหน้าขนมปัง งาดำ Black Sesame มีแคลเซียม ธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่า นิยมใช้เป็นยาบำรุงและอาหารเสริม งาขี้ม้อน Perilla Seed แม้จะไม่ใช่ตระกูลเดียวกัน แต่มีลักษณะคล้ายกัน และมีจุดเด่นคือ มีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูงมาก การผลิตหลัก ประเทศผู้ผลิตงารายใหญ่ของโลกได้แก่ เมียนมา อินเดีย จีน และซูดาน งาดำคือโรงงานสารอาหารขนาดจิ๋ว แคลเซียม งาดำมีแคลเซียมเข้มข้นมาก โดยส่วนใหญ่อยู่ที่เปลือกเมล็ด ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความหนาแน่นของกระดูก และป้องกันโรคกระดูกพรุน เซซามิน เป็นสารลิกแนนที่มีเฉพาะในงา มีคุณสมบัติเด่นในการต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ รวมถึงมีงานวิจัยที่ชี้ว่า ช่วยปกป้องตับ และอาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล วิตามินอ e, เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยบำรุงผิวพรรณและชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย กรดไขมันไม่อิ่มตัว งาอุดมไปด้วยไขมันดี ทั้งโอเมก้า 6 และโอเมก้า 9 ซึ่งช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด เทคนิคการปลดล็อกรสชาติและคุณค่าของงา 1. การคั่ว การคั่วงา โดยเฉพาะงาขาว จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอม และรสชาติมันๆ ให้เด่นชัดขึ้น เคล็ดลับคือ คั่วด้วยไฟอ่อนๆ และคนตลอดเวลา เมื่อปิดเตาแล้วให้รีบเทงาออกจากกระทะ เพื่อป้องกันความร้อนสะสมทำให้งาไหม้ 2. การบด การบดงาให้แตกเล็กน้อย จะช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหาร โดยเฉพาะแคลเซียมและเซซามินได้ดียิ่งขึ้น ควรบดในปริมาณที่ต้องการใช้ในแต่ละครั้ง เพื่อรักษากลิ่นหอม 3. การสกัดเย็น น้ำมันงาสกัดเย็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เหมาะสำหรับใช้เป็นน้ำสลัด หรือกินเพื่อเป็นอาหารเสริมโดยไม่ผ่านความร้อน การนำงามาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพ ทำน้ำสลัดบำรุงกระดูก ผสมงาดำคั่วบดละเอียดกับน้ำมะนาว น้ำผึ้ง และน้ำมันงา ทำเป็นน้ำสลัดบำรุงสุขภาพ เครื่องเคียงในอาหารเช้า โรยงาขาวคั่วบนข้าวต้ม โจ๊ก หรือโยเกิร์ตผสมผลไม้ เพื่อเพิ่มใยอาหารและแคลเซียม ทำงาบดหรือเนยงา ใช้เนยงาทาขนมปังแทนเนยทั่วไป หรือผสมในน้ำจิ้ม เพื่อเพิ่มความหอมมันและคุณค่าทางโภชนาการ ประโยชน์ด้านสุขภาพที่โดดเด่น 1. บำรุงกระดูกและข้อต่อ แคลเซียมสูงในงาดำและสาร Sesame มีฤทธิ์ช่วยชะลอการสลายตัวของกระดูก และบรรเทาอาการของโรคข้อเสื่อม 2. สุขภาพหัวใจและหลอดเลือด กรดไขมันไม่อิ่มตัวและ Sesame ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL และลดความดันโลหิต 3. ต้านอนุมูลอิสระและชะลอวัย วิตามิน E และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดริ้วรอย บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง และช่วยให้ผมดกดำเงางาม ข้อควรระวังสำคัญ การแพ้ งาเป็นหนึ่งในอาหารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ได้บ่อย ในระดับโลก ผู้ที่มีประวัติแพ้อาหารต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ปริมาณ งามีไขมันและแคลอรี่สูงเช่นกัน การบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม คือประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวัน หากรับประทานมากเกินไป อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มได้ ผลต่อยาบางชนิด งาอาจมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด และความดันโลหิต ผู้ที่รับประทานยาลดน้ำตาล หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานงาในปริมาณมากเป็นประจำ มาสรุปและเจาะลึกความลับขั้นสุดของงาค่ะ ความลับของเปลือกงาดำ แคลเซียมส่วนใหญ่อยู่ที่เปลือก งาดำจึงให้แคลเซียมสูงกว่างาขาวที่ผ่านการกระเทาะเปลือกออกไปแล้ว และสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่ก็อยู่ในเปลือกเช่นกัน คุณค่าของโอเมก้า งาดำมีกรดไขมันจำเป็นครบถ้วนทั้งโอเมก้า 3 แม้จะมีน้อยกว่างาขี้ม้อน โอเมก้า 6 และโอเมก้า 9 ซึ่งช่วยรักษาสมดุลไขมันในร่างกาย Sesame กับตับ งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่า Sesame มีคุณสมบัติพิเศษในการปกป้องเซลล์ตับจากสารพิษและการอักเสบ ซึ่งช่วยส่งเสริมการทำงานของตับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องราวของงา เมล็ดพืชจิ๋วแต่แจ๋วที่มีคุณประโยชน์มหาศาลต่อกระดูก หัวใจ และความอ่อนเยาว์ของเรา โดยเฉพาะงาดำกับสาร Sesame ที่ทำให้เราประทับใจในพลังการต้านการอักเสบ และการบำรุงกระดูกของเขาจริง ๆ ค่ะ เราได้เรียนรู้เทคนิคการคั่วงาอย่างถูกต้อง เพื่อดึงกลิ่นหอม และรู้ว่าการบดงาจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้น แต่เรื่องราวดีๆ และความลับของวัตถุดิบชั้นเลิศรอบโลกยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว้าวกับพลังของงา และอยากร่วมเปิดคลังวัตถุดิบอื่น ๆ ไปพร้อมกับเรา ขอพลังจากเพื่อน ๆ ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ และช่วยเราแชร์เรื่องราวความรู้นี้ออกไปให้เพื่อน ๆ หรือคนที่คุณรักที่กำลังมองหาวิธีบำรุงกระดูก และชะลอวัยได้รู้กันเยอะ ๆ เลยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ บอกเราหน่อยว่า คุณชอบกินงาดำหรืองาขาวมากกว่ากัน หรือคุณมีเมนูเด็ด ๆ ที่ใช้งาเป็นส่วนผสมอะไรบ้าง ทุกความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจและข้อมูลสำคัญในการทำคลิปต่อไปของเราค่ะ ที่สำคัญที่สุดเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตความรู้ด้านวัตถุดิบดีๆ ในทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามช่อง World Ingredient Library และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ สำหรับการติดตาม และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว World Ingredient Library ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ